คะและก่อนหน้านี้ก็มีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการให้โรงเรียนช่วยลดค่าเทอมลดค่าธรรมเนียม
อืม
ให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนในภาคเรียนที่จะถึงนี้ด้วยนะคะผู้ปกครองคิดอย่างไรและโรงเรียนมีแนวทางอย่างไรบ้างไปติดตามจากรายงานค่ะ
นี่เป็นประกาศแนวทางปฏิบัติการเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการที่จะนำมาใช้สำหรับภาคการศึกษาที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็ได้ นำเรียนผู้บริหารทุกโรงว่าอะไรที่เราพอที่จะ คืนได้ ผ่อนได้ขยายได้ลดได้ช่วยได้ ให้ทุกโรงไปไปร่วมกันพิจารณา ร่วมกับกรรมการสถานศึกษาร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครองกับคณะครูเพื่อดูแลผู้ปกครองในช่วงของภาวะวิกฤตอย่างนี้
โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่นักเรียนกว่า สามพันสองร้อยหกสิบ คน ซึ่งเปิดเรียนเป็นออนไลน์ทั้งหมด ที่นี่เรียกเก็บค่าบำรุงการศึกษาต่อภาคเรียนเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท แนวทางของโรงเรียนจึงใช้การคืนเงินค่ากิจกรรมที่ไม่ได้จัดกิจกรรมให้กับผู้ปกครอง
ส่วนของห้องเรียนปกติเนี่ยมันไม่ได้มีกิจกรรมอื่นอยู่แล้ว ที่จะต้องดำเนินการนะครับมีกิจกรรมตามตามหลักสูตรอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นห้องเรียนพิเศษเช่นมีโครงการกิจกรรมการเข้าค่ายการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรที่เราไม่ดำเนินการเราคืนเงินผมเรียนเพิ่มเติมว่าการผ่อนผันของเราเนี่ยเราให้ให้ผู้ปกครองมาผ่อนผันเนี่ย เราไม่ได้กำหนดวันเวลาด้วยซ้ำไปว่าผู้ปกครองจะผ่อนผันไปถึงเมื่อไหร่แต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าผู้ปกครองมีความพร้อมที่จะชำระเราเนี่ยเราก็ยินดี
ขณะที่แนวทางของโรงเรียนโยธินบูรณะซึ่งมีการหารือกับผู้ปกครองมาตั้งแต่เดือนมกราคมจนได้ข้อสรุปเป็นการลดเงินค่าบำรุงการศึกษาทั้งห้องเรียนภาคปกติและภาคพิเศษประมาณร้อยละแปดถึงร้อยละสิบ
ข้อเสนอจากท่านผู้ปกครองนะคะว่าโรงเรียนจะมีมาตรการอย่างไรบ้างในการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะเรามีการคืนเงินในส่วนที่ไม่สามารถดำเนินการกิจกรรมได้ ส่วนที่สองเป็นส่วนที่เราจะต้องลด เงินบำรุงการศึกษานะคะ
นายชัชวาลจีราพงศ์ผู้ปกครองที่มีลูกวัยเรียนถึงสองคนบอกว่าภาระหลักที่ผู้ปกครองต้องแบกรับคือค่าอุปกรณ์ที่ใช้เรียนออนไลน์ซึ่งลูกสองคนต้องใช้อุปกรณ์คนละชุดทำให้ต้องใช้เงินไปกับส่วนนี้กว่า แปดหมื่น บาทยังมีค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนที่ต้องจ่ายจึงอยากให้รัฐบาลเข้ามาวางมาตรการลดภาระตรงส่วนนี้ให้กับผู้ปกครองด้วย
ปัญหาของการเรียนออนไลน์ก็คือเรื่องอุปกรณ์มันมีราคาที่ค่อนข้างแพงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมองว่าทำไมไม่ลงไปช่วยในส่วนนี้ด้วยนะครับว่าอาจจะให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ราคาที่ถูกลง
มาตรการลดคืนผ่อนและช่วยเหลือถือเป็นแนวทางให้สถานศึกษาได้ปฏิบัติซึ่งอาจแตกต่างกันไปโดยหลายสถานศึกษามีมาตรการช่วยเหลือมาตั้งแต่ปีการศึกษาก่อนเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า อรวรรณ ฤทธิไกร รายงาน
ค่ะขอบคุณนะคะ สิบสี่ มิถุนายนนี้เปิดเทอมแน่นอนนะคะ ก็เรียนย้ำกันอีกที